สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว 3 วันดี 4 วันรวย คน 3 ราศีนี้ ปังทุกมิติ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน 3 ราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงการเงินในเดือนสิงหาคมนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ การเงินหาได้มากแต่ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายตลอดเวลา ภาระเยอะ บริวาร เดินทางท่องเที่ยวสังคม หากเก็บเงินไม่อยู่ให้เก็บเป็นทรัพย์แทนจะดีกว่านะคะ ต้นเดือนสิงหาคมการงานดูชะลอตัวไปบ้างค่ะ เรื่อยๆเบื่อๆอึดอัดใจ แต่กลางเดือนสิงหาคมไปแล้วดวงจะดีขึ้น ก้าวหน้าสำเร็จ หากทำอะไรให้รอช่วงนั้นจะดีมากๆนะคะ ชาวราศีเมษท่านไหนที่มีคู่แล้ว ละเลยไม่ใส่ใจกัน ระวังจะเกิดความขัดแย้งค่ะ รวมถึงบุตรบริวารด้วยนะคะ ใครโสดอยู่ถึงจะมีคนเข้ามา แต่ก็เฉยๆค่ะ ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่หลัง โรคเกี่ยวกับตาหูคอจมูกค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ การเงินยังสามารถหาได้เรื่อยๆ แล้วก็มีเรื่องให้ต้องใช้เงินไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ บางครั้งได้ช้าหรือว่าต้องทวงถาม รายจ่ายไปกับการเดินทาง บริวารบ้านรถขยับขยายค่ะ การงานมีเกณฑ์ว่าเหนื่อยหนักแต่มาพร้อมกับความก้าวหน้า ปัญหามักมาจากคนอื่น ต้องทำแทนคนอื่น ทำเองแล้วจะดี ประสบความสำเร็จและรวยมากนะคะ ใครมีคู่แล้วจะวางแผนอนาคตร่วมกัน ขยับสถานะ พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ใครโสดอยู่จะไม่เสียเวลากับคนที่ไม่ใช่อีกต่อไป มีเกณฑ์ได้พบรักต่างวัยด้วยนะคะ สุขภาพต้องเสียเงินหรือเจ็บตัวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตัวเองหรือบริวารค่ะ บาดเจ็บช่วงแขนขาข้อเท้า ภูมิแพ้และไมเกรนนะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ การเงินถือว่าคล่องตัวอยู่นะคะ รายจ่ายมีเกณฑ์หมดไปกับความสุข การเดินทาง สังคม บริวาร บางทีก็ปฏิเสธยากค่ะ มีเกณฑ์ได้ลาภลอย แต่บางครั้งก็เป็นทุกขลาภนะคะ การงานบริวารและสังคมจะส่งผลที่ดีต่อการงานหรือธุรกิจค่ะ เหนื่อยอดทนหน่อยแต่จะสำเร็จมาก แต่ช่วงนี้เบลอๆบ่อย ให้ระวังเรื่องการตัดสินใจด้วยนะคะ ใครมีคู่แล้วมีเกณฑ์ได้เดินทางหรือว่ามีสังคมร่วมกัน ทะเลาะกันเรื่องหยุมหยิม ใครโสดอยู่จะโดดเด่นเป็นที่สนใจ แต่ก็ระวังนะคะ การตัดสินใจ เพราะว่ากลัวจะผิดพลาดนั่นเองค่ะ สุขภาพให้ระวังในโรคเกี่ยวกับช่องท้อง กระเพาะลำไส้ กรดไหลย้อน ระบบขับถ่าย กล้ามเนื้อคอบ่าและไหล่นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน3ราศีที่มีเกณฑ์ 3 วันดี 4 วันรวยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ